Music Guru ครับ มีคนถามมาว่า เขาเคยได้ยินคำว่า Semi Acoustic Guitar แล้วก็ Hollow Body Guitar นะครับ เขาถามว่าแตกต่างกันตรงไหนนะครับ guitar ที่ผมถืออยู่นี่นะครับ เรียกว่า Hollow Body Guitar Hollow Body Guitar เนี่ยนึกง่ายๆนึกถึง guitar โปร่งนะครับ guitar โปร่งในข้างในจะเป็นโปร่งกลวงทั้งอันแล้วก็มีรู sound hole อยู่ข้างหน้านะครับแต่ Hollow Body Guitar ที่เป็นสำหรับ guitar jazz ที่นิยมใช้กันเนี่ย ก็จะเป็นโปร่งข้างในหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นเจาะ รูปตัวนี้นะเป็นรูปตัว F F ตัวเล็กในภาษาเขียนของภาษาอังกฤษนะครับเขาเรียกว่าตรงนี้ว่า F hole นะครับ เพราะฉะนั้นใน guitar Hollow Body ข้อแตกต่างกับ Semi Acoustic ก็คือเหมือน guitar โปร่งข้างในเลย ข้างในไม่มีไม้อะไรทั้งกลางเป็นโปร่งหมดเลยนะครับถ้ามองเข้าไปข้างในเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าข้างในนี่โปร่งหมดเลยนะครับ ก็จะมีน้ำหนักค่อนข้างเบา นะครับ เสียงก็จะให้เสียงที่ค่อนข้างจะโปร่ง นะครับเสียงที่ค่อนข้างจะแบบ ธรรมชาติ มีลักษณะของเสียงเนื้อไม้ออกมาเยอะนะครับ กับ guitar อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ guitar ที่เป็น semi นะครับ หรือที่เราเรียกว่า semi นะครับที่ฮิตกันก็ที่เรารู้จักกันก็คงเป็น ES 335นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ ES 335นะครับ ข้างนี้เป็นโปร่งข้างนี้เป็นโปร่งนะครับ guitar ทั่วๆไปก็เป็น F hole นะครับตัวนี้ก็ special หน่อย guitar semi acoustic ก็คือ ตัวนี้เจาะโปร่งเหมือนกันตัวนี้เจาะโปร่งเหมือนกันแต่จะมีไม้แท่งกลางมาหนึ่งไม้มาหนึ่งแท่ง กั้นกลางเอาไว้ นะครับก็คือเป็นอะคูสติกครึ่งหนึ่งอะ semi ก็คือครึ่งหนึ่งของอะคูสติกนะครับเพราะฉะนั้นข้อแตกต่างระหว่าง semi acoustic กับ hollow body ก็คือไม้แท่งกลางแท่งนี้ ใน semi จะมีไม้แท่งกลาง ข้อ ในการที่เขาทำไม้แท่งกลางเนี่ยแต่ก่อนใน guitar ก็มีแต่ hollow body นะครับเป็น hollow body ที่ตัวหนาด้วยนะครับอย่างตัวนี้ถือว่าเป็น hollow body ตัวบางนะครับเหตุผลที่ทำเป็นตัวบางก็เพราะ ป้องกันการ feedback หรือการหอน ของเสียงนะครับเวลาเล่นบนเวทีดังๆนะครับ เขาเลยตอนนั้นใช้ Hollow Body เขาเลยคิด guitar semi ขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาการ feedback หรือการหอนของเสียง guitar บนเวทีที่เล่นดังๆ ก็คือ พอไม้อันนี้ใส่แท่งกลางเข้าไปปุ๊บ เสียงมันจะ ไม่สามารถจะวีดหรือหอนหรือทำ feedback ออกมาได้นะครับ feedback ในลักษณะที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ ก็เลยเป็นข้อแตกต่างของ guitar Hollow Body แล้วก็ semi acoustic guitar semi ก็จะให้เสียงที่ พุ่งกว่า แต่ก็ยังมีเสียงของเนื้อไม้อยู่ เสียงสังเกตเสียงของ Hollow Body ตัวเมื่อกี้เสียงจะโปร่งกว่านะครับ เสียงเหมือนเราเล่น guitar โปร่งนะครับ เสียงมันก็จะโปร่งกว่า guitar solid body guitar ทรงตันนะครับ ก็น่าจะเป็นคำตอบให้นะครับ สำหรับ guitar semi acoustic ก็ มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ Gibson Epiphone นะครับ Washburn ทุกๆยี่ห้อ เราต้องดูที่โครงสร้างของ guitar ไม่สามารถบอกได้ว่ายี่ห้อไหนเป็นประเภทอะไรนะครับ
เพลงนี้เป็น เพลงของ The Beatles นะครับ ชื่อเพลงว่า Day Tripper เป็นการเรียบเรียงของ Tommy Emmanuel โดยที่เอาลายที่เป็น guitar เนี่ยมา lick guitar กับ เปียโนเนี่ยมารวมอยู่บนตัวเดียว โดยที่อยู่บนคอร์ด E นะครับ riff ของเพลงนี้จะเป็น นะทีนี้ Tommy Emmanuel เขาก็ใช้โน้ตที่เป็นอยู่ในคอร์ด E7 เฉพาะ 2 ตัวนี้นะครับ root กับตัวที่ 7 แล้วเขาก็เล่น 2 ตัวนี้เป็นโน้ตยืนพื้น แล้วก็เล่นลายที่เป็น ควบคู่ไปด้วยนะผมจะเล่นให้เร็วๆให้ดูก่อน นะครับทีนี้เล่นช้าๆนะครับ ข้อสำคัญของการเล่นเพลงนี้ก็คือ2โน้ตข้างล่างที่เราใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางดีดนะครับ พยายามตัดหางเสียงให้สั้น กลับมาแตะไว้อย่างนี้ นะครับ มันจะเล่นยากนิดนึงเวลามีเบสเข้ามาด้วยนะครับ นะจะทำให้ระหว่าง2 part นี้ฟังดู แยกกันมากขึ้น